แม่ครับ ผมนี่ครับ แต่นี่ทางหาขนาดครับ
สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ก็พามาดู ร้านยางอานุภาพการยางครับ สาขาสองครับ ตอนนี้ก็ เถ้าแก่กำลังคุยกับลูกค้าอยู่ครับ ว่าจะ มาทำท่อครับรีโวคันนี้ครับ Z Edition ครับ เดี๋ยวจะพามาดูแต่ละคันว่ามาทำอะไรบ้างเนาะ นี่ครับคันนี้มาทำอะไรนี่ จิบจิบ คันนี้น่าจะมาเพิ่มวินหรือเปล่า อ่าคันนี้ทำอะไรครับผม
อันนี้มีติดกันชนหน้านะครับ แล้วก็ใส่วินครับผม
อืม มาเพิ่มครับ
แล้วก็มีอันนี้ขาดไม่ได้นะครับ เกี่ยวกับการติดตั้งวิน
อืม
เป็นสวิตช์ตัดต่อไฟครับของ จี ที เอ็ม ครับ
จี เอ็ม
พันหกครับตัวนี้พันหก
ตัวไหน
นี่ครับเล็กๆนะครับ
เล็กๆพันหก
ครับผม
ครั้งเดียวจบ
จบครับ
พันหกพันหก นี่ครับเครื่องหกสูบครับกิบคันนี้เนาะเดี๋ยวพาเดินชมกันเรื่อยๆครับว่า มาทำอะไร วันนี้พ่อแกมาส่งของครับ ในนี้ก็กำลังตั้งศูนย์ครับ ครบวงจรเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู roll bar เนาะพี่น้อง roll bar นี่ครับกำลังตั้งศูนย์ครับ เดี๋ยวเราจะไปดู roll bar roll bar roll bar นี่ ไฮเทคครับรุ่นใหม่ เรามาดูฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวไปดู roll bar ครับพี่น้อง นี่ครับอ่า roll bar ครับพี่น้อง ตัวนี้ มือแรกครับ roll bar มือแรกครับตัวตัวข้างหน้า ใส่รีโวครับรีโว หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับพร้อมติดตั้งครับ น่าจะพร้อมติดตั้งเด้อ อ่าตัวนี้ roll bar ตัวนี้ใส่ได้ทุกรุ่นครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อยบาทครับ ก็มาได้ครับสอบถามกันได้ครับที่ร้านอานุภาพครับ นี่ครับ เราเราก็จะพาเดินชมเรื่อยๆครับว่ามีอะไรน่าเล่นน่าชมครับ ของใหม่ๆนี่กันชนครับ กันชนท้ายครับ ก็บรรยากาศครับนี่ นี่กันชนตัวนี้ครับ เดิมๆครับ นี่ลูกค้าครับก็นั่งรอนอนรอ แล้ว อ๋ออ๋อไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยกลงมาเหมือนพ่อไหม ไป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 
อุ้ยมา นี่ครับ โชคครับ โชคโชคต้อง Profender ครับ ตัวนี้ครับไม่รู้ว่าชุดนี้จบที่เท่าไหร่ นี่ครับแม็กก็มีครับ เราก็มารีวิวให้ เสียอาร์มบ้างครับอานุภาพการยางเนาะ ชุดแม็กครับมีให้เลือกหลายรุ่นหลายขนาดครับ นี่ มีมีหลายรุ่นครับหลายขนาดโอ้สวยจัดเลยครับ นี่ครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยบาทครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยบาท อ่าตัวนี้ลายกวางครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทครับนี่ มีก็ หลายรุ่นหลายขนาดครับ ให้เลือกชมกันเยอะแยะครับ ก็ตัวแทนจำหน่ายเนาะพี่น้อง ก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมได้ครับ นะครับ โชว์ก็ Profender ครับจบแน่นอนครับ เจ็บแต่จบเนาะพี่น้อง นี่เรามาดูพวก อของสีคูณสีบ้างครับกันโครงพวกปีกนงปีกนกครับ ตัวนี้ครับรีโวครับก็มีครับนี่ วีโก้ก็มี นี่ กันโครงหลังครับ ดูครับ หลบป้ายทะเบียนครับสายฟ้าก็มีครับ คำสายฟ้าเนาะ นี่ครับ อะแดปตรงอะแดปเตอร์
อะไรเข้าไปซื้อนั้นใส่
พอมีครับนี่ครับ มีลายแบบลายขนาดเนาะเดี๋ยวเราจะเข้ามาชมห้องนี้ครับห้องรับแขกเนาะ ก็ วันนี้ก็รับสิทธิพิเศษก็ขอบคุณครับ ที่มาให้ ผมรีวิวให้ครับ ตัวนี้ก็ อ่า ที อี ครับ ที อี สามเจ็ดหรือเปล่า นี่ครับก็ตัวนี้ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ขอบสิบเจ็ดครับ สิบเจ็ดหรือสิบแปดเนาะ ตัวนี้ น่าจะแม็กรถเก๋งครับขอบสิบสี่หรือเปล่า เจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ นี่ครับ สีนี้เลยครับ นี่ครับท่อครับมาดูคอท่อเนาะพี่น้อง คอท่อ มีครับอ่านี่ครับ มีทุกรุ่นครับท่อมีเยอะครับ นี่โอ้ปลายดงปลายใดครับ ตัวนี้ ปลายสามนิ้วครึ่งครับ แบรนด์อนุภาพเลยครับนี่ครับ สั่งได้เลยครับอนุภาพครับ นี่ครับก็บานปลายเล็กน้อยครับ เพื่อความจะโหดเนาะพี่น้องมันจะโหดนิดนึงครับ นี่ท่อครับมีทุกรุ่นครับ หนึ่งจุดเก้า ดี แม็กเก่า Toyota Revo อ่าเชฟ โอ้มีหมดครับ ว่าแต่บอกครับมีหมดเนาะ นี่ครับ โชคนี่อู้ นึกว่าโรงงานผลิตเลยครับ เยอะ ดู ป๊าด จะเอาเงินไปไว้ไหนนี่ท่าน ดูครับน็อตทรงน็อตสีครับ เดี๋ยวเราจะไปถามราคาแม็กเนาะว่าสมมุติว่า ที อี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  อ่าตัวนู้นเนาะ ที อี ที อี สามเจ็ด รัดยางนิโตะชุดที่เขาฮิตๆกันว่าเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปถามดูเนาะ นี่ครับให้ชมดูเลยครับพวกแม็ก สายสี่คูณสี่ก็มีครับสายสวยงาม ก็จะย้อนย้อนแสงนิดนึงเด้อพี่น้องเพราะว่าแดดก็ร้อนพอสมควรครับ แต่ว่าโชคนี้เยอะเยอะเยอะสุดเลยครับ นี่ครับยอดนิยมครับ Profender ครับของ สี่คูณสี่ยกสูงก็มีครับโหลดเตี้ยก็มีเนาะเดี๋ยวเราจะไป ชมกันว่า ไปฟังกันว่า แม็กชุดหนึ่ง พร้อมยางพร้อมติดตั้งพร้อมจัดทรงอยู่ที่เท่าไหร่ นี่ครับ เราเราเราจะถามเนาะ คำถามที่ว่า คันนี้ก็จะเปลี่ยนท่อครับเดี๋ยวเราจะตอบคำถามเนาะพี่น้องว่า จัดชุดแม็ก ชุดหนึ่งพร้อมยางเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปตอบในห้องครับที่นี่มันเสียงดังเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง ก็ชุดแม็ก พร้อมยางพร้อมจัดทรงเนาะถ้ารถมาเดิมๆเลยครับอยากรอๆเนาะ ก็อยู่ประมาณ สองหมื่นห้า สองหมื่นหก ครับ ก็พร้อมจัดทรงให้สวยหล่อเลยครับ นี่ครับถ้าพร้อมยาง ปกติก็ หมื่นต้นๆครับหมื่นต้นๆก็สวยแล้วครับหล่อแล้ว เนาะพี่น้องโอเคครับนี่เราก็พาชมกันเรื่อยๆครับโอ้ครั้งอะไรนี่ สุดยอดเลยครับ ดูครับสปงสปริงครับมีหมดครับ นี่ แดปเตอร์ก็มีครับ โช้คท่อ โหลดสูง ยกเตี้ยอ้าว ยกสูงโหลดเตี้ยครับมีหมดครับ ก็ฝากไว้ด้วยเนาะร้านอานุภาพการยางครับ ธงท่อโอ้เยอะ เยอะจัดเลยพี่น้อง ลูกค้าก็ นั่งรอครับ นั่งรอนั่งรอ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับก็ ฝากร้านทีมงานไว้ด้วยครับร้านอานุภาพการยางครับ ก็สนจิตสนใจก็คอมเมนต์ไว้ครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทร ทางร้านให้ด้วยครับเผื่ออยากสอบถามอยากจัดทรงสวยๆครับ ยกสูงโหลดเตี้ยครับ ธงท่อครับเปลี่ยนทรงเปลี่ยนโช้คครับยางระบงระเบิดกลางทุ่ง ก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม